มงคลที่ 26 การฟังธรรมตามกาล คำว่าการฟังธรรมตามกาลแปลว่าการฟังธรรมในยามที่จิตถูกครอบงำด้วยกิเลส การฟังธรรมตามกาลนั้นได้รับประโยชน์ 5 ประการด้วยกัน 1. ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง 2. สิ่งใดที่เคยฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจย่อมเข้าใจแจ่มแจ้ง 3. บรรเทาความสงสัย 4. ทำความเห็นให้ถูกต้อง 5. จิตย่อมผ่องใส การฟังธรรมนับว่าเป็นมงคลแห่งชีวิตเพราะเป็นการพัฒนาปัญญาเป็นความก้าวหน้าทางจิตเป็นเข็มทิศแห่งชีวิตที่ดีงามคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ Kalena Dhammasavanam etam mangalaมุตตมังการฟังธรรมตามกาลเป็นอุดมมงคลแห่งชีวิต